สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านจะมานำเสนอปืนฉีดน้ำไร้สายนะครับ หรือที่เรียกกันว่าปืนฉีดน้ำแบตเตอรี่นะครับผม ซึ่งตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ ZARINO นะครับ จะเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับกระเป๋าเก็บเป็นแบบพลาสติกนะครับ ซึ่งรุ่นเก่าจะเป็นกล่องกระดาษนะครับผม รอบนี้จะมาเป็นกล่องพลาสติกเก็บใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแถมในกล่องกันก่อนนะครับผม ก็ชุดนี้ก็เปิดมาก็จะเจอปืน อัดฉีด1อันนะครับผม แล้วก็มีแบตเตอรี่มาให้2ก้อนนะครับผม ซึ่งแบตเตอรี่แต่ละก้อนก็ใช้งานได้ประมาณก้อนละ1ชั่วโมงนะครับ บวกลบ แล้วแต่การใช้งานด้วยครับ ต้องดูการใช้งานอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมีแท่นชาร์จมาให้นะครับผม มีสายดูดน้ำมาให้นะครับ สายนี้ก็จะยาวอยู่ ประมาณ5เมตรนะครับ มาพร้อมกับตัวกรองสิ่งสกปรกนะครับผม แล้วก็ชุดนี้ก็จะมีข้อต่อปืนให้นะครับทำเป็นปืนระยะกลางได้นะครับผม ซึ่งจะทำให้ฉีดได้แรงขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็จะมี copper ต่อกับสายดูดน้ำ แล้วก็ copper ต่อกับหัวยิงนะครับ ซึ่งหัวยิงก็จะมีแบบยิงตรงยิงกระจายนะครับผม แล้วก็ยิงโฟมนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลองประกอบให้ดูก่อนนะครับผม ก็ นี่นะครับ เริ่มจากเอาปืนมาต่อกับข้อต่อนะครับ เพิ่มระยะยิงนะครับผม ส่วนที่ปลายนะครับก็ใช้ copper นะฮะ ก็ตอนใช้งานจริงก็ขันให้แน่นหน่อยนะครับผม อันนี้ผมลองนี่นะครับ ใส่กระปุกทำโฟมก็กด copper ลงมานะครับ แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ใส่ น้ำยิงโฟมได้เลยนะฮะ ถ้าเป็นหัวอื่นก็ดึงลงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป แล้วก็ดันขึ้น ก็ อันนี้วิธีเปลี่ยนหัวคร่าวๆนะครับผม ส่วนวิธีใส่ สายดูดน้ำนะครับผม ก็ เราหมุนอันนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ยัด เราหมุนอันนี้เพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับผม แล้วก็มาสวมตรงนี้ครับ เป็น copper ดูดน้ำครับ เวลาดันก็ต้องดันให้สุดด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้ามีอากาศแทรกอยู่ น้ำมันจะไม่ดูดนะฮะ อันนี้ต้องระวังนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวมาดูการใช้งานของ หัวยิงแต่ละแบบกันดูนะครับผม เรื่องการรับประกันนะครับ ตัวนี้จะรับประกันมอเตอร์เครื่อง ปืนฉีดน้ำให้นะครับ รับประกันให้ 6 เดือนเต็มเลยครับผม ส่วนแบตจะ ไม่ได้รับประกันให้นะครับ เพราะอันนี้จะขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับผม แต่ทางร้านการันตีนะครับว่าแบตของทางร้านค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ อันนี้ ส่วนเรื่องราคานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,690 บาทครับผม ท่านที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อโดยการแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรทางกล่องข้อความได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม